ăn chay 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 ăn พี่น้องป่าลุงเอฟซีสุขุสุคนเนาะสุมองสุบอนพี่น้องเอ้ยพบพ่อกระเป๋าพมีพี่น้องไอ้พอดี้กระเป๋าพมีจ้างรถเนาะพี่น้องเนาะจ้างรถฮุนไดพี่น้องเอ้ยมาแกฟ้าไม้เชล่าให้เนาะเพราะว่าอยากเอาเมื่อให้มันเบิดเลยพี่น้องเอ้ยโดยยังอยู่เฮือนซานปม่ตู้นางพี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอย่างไรก็ฝเปาเอฟซีทุกท่านคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็พิจารณาเบื้องแน่พี่น้องเอ้ยบระเป๋าพมิซีไปซอยเรือผู้ไม้พี่น้องเอ้ยเนาะไปปะไว้าและ ถ้าว่ามีผู้ทุกผู้ยากแล้วส er ิไปซอยเหลือเพิ่นพี่น้องເอ้ยยังเสาเสาห้องน้ําเนาะแล้วก็ฟ้าไมเสื้อล่านําเพราะว่าคันปะไว้แล้วก็คือสิบ่ได้เฮ็ดดําเนินการดอกพี่น้องเอ้ยบ่อมีคิดว่าเนะ เอาปูนนี่คือรถนี่พี่น้องแล้วรถรถไทยนี่แกเสา,าเนาะสบายดีเด้อลุงเด้อได้เบ่งคลิปแล้วอบอ เป็นแนวใดอันตรายเนาะอันตรายเนาะวะลายจะลายใช่ไหมเนไหมเด้วในกล้องใต้ทุนบ้านนะลุงโดยอาสาอาจจะจับกล้องให้อ้ายเนี่ยนะมันโมเป็นเฮียมันมื่นอืมมันโมเป็นเฮียมันมื่นแบบนี้เนาะแล้วเจ้าดึงขึ้นมาแบบนี้เด้อเ้าดึงขึ้นมาจะาแจ้งเกินบ้าแจ้งเกินกับเอาแจ้งเอาประมาณกลางๆนี่ยินบอกจะกระจำนานบาทหนึ่งเด้อโอเค ไปแล้วลุงเลยรับปรยู่ดอกมาที่เช่าอย่างหมเข้เหามานั่งขาที่เช่าจักนอนเพื่อนหรือบอ่นอนถ้าบอกวนะ่มามึงขึ้นได้มาไปแล้วจะไปยังมาทีเด้อมาชวนจะจมเพ้นเหรอใครจมเป็นจะรับปรยู่ไปบอกไปดูทงจะโตหน่อยครับเอาขึ้นได้นอนลุงนอนนี่เนาะ รับนแปดร้อยผมได้รูงเงิยซื้อนี่ั้งหมดมีจักเท่าไรมีรับหนึ่งไม่หาเพงบอกรับรับคุณได้มันคือเหลืออะไรเะมันเหลือบอส่นหองหน้าบคลื่อนอ้อทีแรกใส่หัหน้าจับจับจับอันนี้คอสิจับแข็งเออโอเคไปยกขึ้นเถอะ ขึ sociedad, ああ้นทังแท่งเบาเขาแมนมีตัวเนื่อในตั ถ้าใส่แลมันกระสาดมัน่าทางขโมยโ่าต้นนู่นทึงเลยได้มาเดกด็คเียงจะปังน้เลยคาเ

không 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 น oh, oh, oh. ี่ได้สลลูมบ่หักบ่หัวบ่หักก็คือไปโอ้โหขี่แต่เขาเล่นนันเลยนะรุนปีทีรแลาวไม่ได้แล้วไงเอ๊ะนักส่วยเลบเป็นหินเป็นโอ้โหนี่เรวเจ้าเริเป็นตุ่ยโอ้โหมา Đi dạ đây dạ dạ đi dạ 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 ได้ได้นน่เนาะข้าอะไรปนี่เอาขับปลดไปก่อนบัทง้าพ่แล้ว้วเราเรียกกันไปทางบุรีบ่เราเรียกกับทางออกไปทางขึ้นเลบ่แล้วนนี้เฉามันข้าเลยท่านี้ไก่อมึงเน้อมึงเน้อไปกมึงมมาแม่มาแม่เ้ยนะ อว่าห้าห้องอีกอันหนึ่งบอลุงในหันบอได้อยู่บออยู่หันนะห้าห้อเอีอันนกเงนดีบอดื้อเดอลูกเด้อบ่อดื้อเด้อเอา้าวทว,วง,งม่ทวงยังไม่ได้ sang ngày ít vạn đi ao nhắn lại thế nó nó bảo cái bồ mi nhân này chơi đấy luôn Mặt xoay cái gì này mùi, <cười> mùi. <cười> อภัยคอภูเขาปช่อยได้คั้ยจาลออกไปเลยงหนาคนจับน่นจัดจรงนนี่ขากล้องแล้วลงกนเอ้า้าลงกนเ้าลนเลยก่อได้ลงหนองปทงน้านั่ได้ล้างหนึ่งนะทงเนาะส่างของเราใช่

ลุงกังลยนรกดนะลเเสอนกันเลยบ่แผ่นนึงสอนกันเลยก็ได้เออสอนแลบ่เต็มก่อนังยังซองโบว์นี่ค่ะยังหนึงเนาะ

ยางมันขาดนนงเนาะเออตัวนี้มันขาดแล้วมันนเลยถุงยางมันขาดเลยยามันน้ำยางมันรุอปามีขาดเออมันก็ขาดอยู่ดีล้วมามันขาดแต่ว่าห้งขาดนักกว่เด็กครับมาเจ้าก้ ไปได้เล้พี่แล้วก็มอีกมากแล้วหน่อยนี้ป้าบอกเออ เล็กคขเป็นอะอนอยู่ไปนอ่หนอรเลยบัดันได้บ้านน้เยโอเคมัดไปนี่มีแต่ปนมันี่ป้นป้นคล้างรเจ้ามาเจ้าสาวขึ้นนีลงบอฮะเอาไม่ต่อเอาไม่ห้องคนอีกนึงได้ได้เอาไม่ห้อง ฮักนะเจรลยนะโอเคมาเห็นว่าอย่างงงคุณยังไงพูนพูนนี่กปะอถที่คิดทิศไทยรถไทยเมื่อโมเมนต์บอกเนี่ยมองเม่นั่งแต่ทางรถนะโอ้มันได้เทียวเดียวเลยนะทั้งรถไทยทั้งรถคนใดเพราะว่าเราก็แก่น้าพี่น้องเอ๋อพ่อลุงเราก็ได้ แกนำไปชงนำเป็นทแท่งวมันก็เลือ่อะนั่นเน่ยกี่เอาคอมันแท่งเ้ยจ้เลยเอ้มนสัล่ะ้เอามาสอดใช้นีหอบัะละเอ้เป็น,น,นั่นแหล,ละ คุเฮาสิเอาขึ้นรถนี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาอยากแก่เสาเมื่ออานน่ะเนาะแล้วเขาถ่ายคลิปไว้ยูสิเป็นยังนี่นี่เำาจกขบนอันนี้มาทีนี่ นอนี่มแล้วมนฟาชิลาไ่นทะเนี่ยอันนี้เมื่อว้ทอแท้เนเสียมือหมดวะป้าไว้นี่แหละมันนักอันนี้คะเบื่งก่อนเนาะเดี๋ยวทำผู้ใหญ่พื่นก่อนพิจารณาเบิ่งในเด้อพี่น้องเลยจังไดทอห้องน้ำหกทอนี่ป้าไวเบล่หรือว่ายังได บัวักธรรหัาผัดยังนี้นะมันบริลงบัวลงปูนเจ็ดสอบนักเติบได้บัแต่เขาใส่โซนพีเนงใก,กลพ้พีแนงนะฮะไม่อยากให้มันนามากนาี่จับสดนี่มันพีแนง

ปลาไขมันออกไรลิเงยจะทมันเสบได้ปูนปูนกี่กนเลกรลยได้ปะนี่ว่ขึ้นทับเท่งอี่า่ไโอะกนแห้งเอาเอาสอกขห้ามนก็ไม่ไห้เนอนนี่ไ่ได้เลยเด้ อ่าหาไปพงกลองไว้ก่อนอยาล้าทางนี้้อดมสมันขีเาลยช่เอาขึ้นซองแล้วเนาะเขาเลเกินเป็นยังังก็ระบาดบ่เล็กเล็กเล็กเลยเกาะปวดนันแะปเล็กนั้นไม่ไม่ถู ไม่ทุกแบบนอนพูกันะครับทางกางครับนี่้ามันแจกบ่แกะนี่แหลเาเาางถังทมือเงี้ยเร็วกำจีมมือเลยยไปหนึ่งสองสามเดี๋ยวเาได้เาได้เออไปอยู่ทางเดียวกันเมือไหรดีแยกทางกันอยู่ตงับน่ะไปดิไปรับกันิ ท้างน้นท้งนี้ดิอดยวาอดนไปอยู่กไปยาหยาอยาตายลกอยไปได้ยเราไปเห็นเรียกบอดยาอย่างเี้ยเอาใสยนี่เห็นไทยนี่นนีะ ถอยไปกนลสัทางกันเสลาไล่ะเอาสุดนีสาทางกันไปอยู่ทางเดียวกันมาาไปอยู่ทางนกันมาจะอยู่ทางไหนกันเนี่ย้นนานกใช มันทำนีถึงแล้วบ่นี่จะเจ้าทำอะไรท่ไปหูเออหลินน่นนี่กันเอาเนี่ยสองสักเบิแล้วคุณเอาเข่านีก็ได้แล้ว

เอาเอะไปน้่ะร้อนสุดอ่ทม่ไหวเลยงนี้พอมาหญ่ๆงเขาเพ่เลไ่มากม่ทันเนี่ย เอาปีนไ้คือเก่าให้เล่าเนื้อ,อาามามาโอ้ยอัน้กูอันนีอนนี้ก็ท้แล้วบอกอะไพอัวใหญ่เรามาเบิง่งน้ำแล้วมีเรื่องเด้อไม่มมกระทันเด้วอวัวมายงไรบุพเพเราจะขื่อดิ บอกเขาบอกเขาบอกแล้วอกว่าจะอยู่ถ่านเนี่ยจะมาหามือชาลากรบอยู่คนใหจะบอกแล้วนะช่อมืออ้ทราแล้วเรแล้วไปอยู่ลวไปเรียบร้อยพี่น้องเลยแม่เบื่อจาบอกแมนไม่ทาเย่อเนาะดด คอยอคือรถหายร้านจ้ะไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเศรษกต้นเนาถุงเนงาะเศรษกต้นคอยเมื่อและทำเมื่อคอยไปเพราะว่าไอ้กะจ้างรถไทยเน่จ้างรถฮุนไดน้ำคอยไปเนาะให้จังไรมึมีผมมันจัดเสาให้เล้วนะเอาล้วเดีะเปนนางเวลาจะเป็นนางน้ำเจ้า พี่จิ้งจ้าต้าน้อยเจ้าพี่งร้อนหดตัวใหญ่มันนักแพงเขาอยากเท้าครึ่งผาโอ้ยเจ้าวิครึ่งพี่ชางบนแม่สีครึ่งจับซื่อไปเบิ่งน้ำกันที่ซื้อหนะยาเลยยั้ไงลาขึ้นยาเลยบนเรื่องมันจะสั่นจะเอเลยเอาเลยภาษาโอเคเด้อจังใดก็เด้อกันละขอบมุกขอบใจหลายๆสุขภูสุขคนเนาะโดยสบายดีเด้อสบายดีภาษาโอเคเด้อพี่น้องเอยจังได้คลิปนี้บับพมีขอบบุญขอบคุณแม่ป้าพ่อลุงสุมองสุบอนเนาะ พอพมีเอาเสาเมื่อพี่น้องเอกฟ้าไม้เชื้อราเนาะแล้วก็ยังเทาห้องน้านเบงก่อนขนาดผู้ใหญ่พวี่น้องเอ้ขนาดก็บป้าไว้เนาะขนเขาป้าไว้ก็ย่ามันเสียพี่น้องเอ้ยย่ามันเสียยันว่าว่าก็ย่าแล้วทุบทิ่มคซิเมนต์กันได้เนาะเพราะว่าคันเห็นเราซานต่อแล้วก็คือสีเห็ดโบได้ดอกพี่น้องเอ้ยอย่างเก่งเขาก็ซอยลาวถือว่าได้ซัมนี่แล้วพี่น้องเอ้ยที่เรือหันกะที่แหลกก็อยากซอยลาวเบิดตทุกสิ่งทุกอย่างแะละพี่น้องเอ้ยได้ว่า เพิ่นว่าแบบนี้และผู้ใหญ่เพิ่นก็ยกเลิกเนาะสุขูสุขนพี่น้องเอ้ที่แรกเข้าก็อยากซอยเลา่าจนถึงที่สุดนั่นแหละแต่ว,ว่าเล่าเห็ดแบบนี้เองพี่น้องเอ้เอาจังไรกระหายอรม่พี่น้องป่าลุงเอฟซีเนาะสุมองสุบอนได้บุญได้กุศลนำกันเด้อพี่น้องเอ้เขาก็ซอยเล่าสุดขีดสุดความสามารถอะไพี่น้องเอ้โดยไปสัพบปะพ่อคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้สำหรับคลิปนี้พมาพมาพีกกับก้อนบันนี้เนาะเอาเสาเมื่อเลว้วบันนี้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง